ปาฏิหาริย์ไม่มีจริง สาววัย ยี่สิบเก้า ปี สังเวยรถทัวร์มรณะดับเป็นศพที่ สิบห้า จากกรณีเกิดอุบัติเหตุสลดรถทัวร์โดยสารประจำทางเสียหลักลงไหล่ทาง ไปชนกับต้นไม้ขนาดใหญ่บนถนนเพชรเกษมฝั่งขาล่องใต้ หน้าอุทยานแห่งชาติหาดวนกร ในตำบลห้วยยาง อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ทำให้มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ สิบสี่ ราย บาดเจ็บอีก สามสิบห้า รายล่าสุดวันนี้ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายงานเพิ่มเติมว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งรายคือน้องแตงโม วัย ยี่สิบเก้า ปีชาวจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งก่อนหน้านี้มีรายชื่อเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิต สิบสี่ ราย แต่หลังจากมารดามาติดต่อขอรับร่าง พบว่าไม่ใช่ร่างของลูกสาว จึงได้มีการตรวจสอบลายนิ้วมือซ้ำรอบสอง ทราบว่าเกิดการสลับชื่อกับศพของผู้โดยสารหญิงอีกหนึ่งคน ซึ่งเป็นหญิงแรงงานชาวต่างด้าวส่วนน้องแตงโมอาการสาหัสรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ ทำให้มารดาและครอบครัวของน้องแตงโมต่างรู้สึกโล่งใจและเฝ้ารอลูกสาวด้วยความหวัง แต่สุดท้ายปาฏิหาริย์ก็ไม่เกิดขึ้น โดยน้องแตงโมได้รับบาดเจ็บสาหัส สมองได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง และต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ ซึ่งน้องแตงโมเองก็พยายามต่อสู้กับอาการบาดเจ็บของตัวเองอย่างเต็มที่แล้วแต่สุดท้ายน้องแตงโมก็สู้ไม่ไหว ได้จากไปอย่างสงบเมื่อช่วงสายที่ผ่านมา ส่งผลให้วันนี้ตัวเลขผู้เสียชีวิตจากโศกนาฏกรรมรถทัวร์ที่ตำบลห้วยยางอำเภอทับสแกเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งราย รวมมีผู้เสียชีวิตจากรถทัวร์มรณะคันนี้จำนวน สิบห้า ราย ทางสวพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตมาณโอกาสนี้ค่ะ